อีกทีนึงนี่ก็น่าจะ บอกลากันแล้วล่ะมีกูเดือดร้อนอยู่คนเดียว เอาละ กลับมาอีกครั้งกับตำรวจสุดงงและช่อง BABYBAD หรือช่องเด็กไม่ดี ชิงเปิดตัวก่อนเดี๋ยวมันจะคุยกันอีกยาว เฮ้ย ฉันได้อั่งเปาด้วยอ่ะ เอาไม่ใช่ดีหว่า โอ้ยรู้สึกเจ็บ เอาแล้วไงสร้างศัตรูให้ตัวเองอะ ฉันขอโทษ ฉันทำตามหน้าที่ แล้วแกคือใครอ่ะ ตายละ144ลงมาเซ
Ili od sabik saraszta?
ลงมา
Obar, obar.
เฮ้ย
Akrun nur masz minut czas. A zmożno wydać to handlu?
ตายเถอะ เปิดคลิปมาก็โดน จ้องละ โดนจ้องจะโดนเล่นแล้ว เฮ้ย
Witajcie.
DWY DWY 3262 LT 3262 LT DWY 3262 LT ฮะ
Sabi ogorodny?
ใช้ขวานได้ไหมนะ โอ้โห ไก่ปลอมไหมเนี่ย ไม่เอาไม่อยากทำร้ายสัตว์ เฮ้ยโอ้น่าจะไก่ปลอมมาละ เฮ้ยของ แกคือตัวจริงสินะ เอ้าลืมเลย สวัสดีผู้คนที่หลงผิดเข้ามาดูอีกครั้งนะครับ
Ralać meno!
มีไหมไม่มี
Urba dura!
พูดจาไม่น่ารักเลย ต้องเป็นอะไรเป็นมีดเหรอ
Ralać meno!
วะไม่ตัวก็ได้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นเหมือนอะไรแดงๆหรือเปล่า
Urba dura!
ไม่มีคิดไปเอง เฮ้ยเพื่อน
Basidu?
เก็บกวาดหน่อย มองหน้าเหรอ
Baraż to oszybka!
สวัสดีครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ต้องไปซื้อของอีกกันเนี่ย ของหมด
Arosko wariszu.
ป่าเอ้ย ไล่ล่าผู้ร้ายอีกแล้วเหรอ ฉันบอกแล้วไงจริงๆแกไม่ต้องหนีก็ได้ ให้ฉันตัวเผลอๆฉันอาจจะปล่อยแกก็ได้นะ โอ้ แม้น่าจะมีแบบว่ามือนึงขับรถแล้วก็มือนึงถือปืนอย่างนี้นะ เท่เลยเนี่ย เฮ้ยจะขับไปไหน ไป ต้องให้ฉันโมโห ไม่หยุดด้วย โหนานเลยคราวนี้ ฉันต้องไปทำงานที่ฉันรักอีกนะ ยอมให้ฉันจับง่ายๆเถอะ ต้องขับดักหน้าหรือเปล่านะ เฮ้ย เฮ้ยยอมเถอะยอมเถอะอยู่นิ่งๆหน่อย เฮ้ย ยังกล้าขับอีกเหรอเฮ้ย ดักขนาดนี้ยังจะขับอีกหนีอีกเหรอ
Вач отдай нара.
ก็วันปกติแหละ โอ้ ขับรถโจร รถมันต้องมีอะไรแน่ๆ โอ้รถมันเร็วมากเลย เป้าหมายคือ นี่ ฮะ โอ้ ทำไมรถมันดีดจัง ขับมาก่อนเผื่อรถมันมีหลักฐานอะไร เฮ้ยเฮ้ยทำไมรถมันดีดจังวะ ยางแตกหรือไง เดี๋ยวก็มาแล้วซื้อของก่อนแล้วกัน
А да?
อ๋อ ขอขวานหนึ่งครับ อะไรจะหมด นี่จะหมด ปืนโอเคยังเหลืออยู่ พวกนี้ใช้ได้อยู่โอเคอันนี้แหละ
Это барсный Тереси.
สวัสดีครับ อีกทีนึงนี่ก็น่าจะ บอกลากันแล้วล่ะ อ้าว ขับช้าๆจะได้ชัวร์ ฉันกลับมาแล้วเพื่อน
Ad Maduro.
ซ่อมได้เพื่อน
Ada Amana.
คืนนี้ไปส่งน่าจะโดนซุ่มยิงอีก
Wać was idu? Arosko wariszu.
อ๋อเอารถมาจับกุม อ๋อ นี่ต้องยืนดักหน้า หยุด
Snego dajna. Propszają od dokumentu.
ลงมาครับลงมา
Oba, nie madre problema.
โอเค น้องแพม พกอะไรไหมจ๊ะ
Nie madro eto duraż, nie dwa dziarać mę. Weć to was zaruptaneczko? A ja lejno odkupica eto was.
อืม
Nie madre do sprawitelić oto gruz.
ขอดูชื่อคุณพี่หน่อยนะครับ ทำไมรูปไม่เหมือนนะครับคุณพี่ ไม่ผ่านนะครับคุณพี่ คุณพี่เพิ่งฉีดมายังไม่ถึง2 อาทิตย์เลย รูปไม่เหมือน VV 4485 RJ VV 4485 RJ โอเค น้ำหนักล้อของคุณพี่นะครับ มองไม่เห็นวะ640 ล้อของคุณพี่คือไมโคร 26D นะคะ640 นี่ก็รถเปล่าแล้วนะ มันมีอะไรอีกเหรอ น้ำหนักรถเปล่าไม่ตรง ช่างมันเถอะ อ๋อ ได้เอ ได้เอ
Ilio melosa, at pasajać.
กระเป๋าเดินทาง มี4รายการสินค้าไม่ตรงนะครับคุณพี่ ชื่อตรง โอเคชื่อไม่ตรง คงให้คุณพี่ผ่านไม่ได้นะ พี่เก็บตัวแล้วคุณพี่ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
At Maduro.
อ๋อมันมีกระเป๋าข้างบนนี่นะ โธ่คุณพี่ทำไมไม่บอกผมล่ะ โอเคกระเป๋าไม่มีอะไร กระเป๋าเดินทาง 7
Ada. Arosco Varishu.
โอ้ นี่ถ้าเป็นงูนี่ฉกตาแตกแล้วเนี่ย คุณพี่ต้อง กลับไป แต่งหนวดใหม่นะ
Nie tap.
ขั้นต่อไปไม่เห็นทะเบียนรถเลยฮะ นี่สีแดงเหรอ รถสีเหลือง
Znego dajnara. Ropsza rado. Wszem budu eto pariatko.
งงกับรถพวกนี้เหมือนกันเนี่ย อาซัม72อาซัม72ส่วนใหญ่มันมีทะเบียนติดนี่ หรือทะเบียนมันย้ายไปข้างหลังได้3093 Z โอเค คุณพี่ลงมาอย่างคุณ
Otlikso, atma wychodu. Teopszać, madre ilio astaroi.
เอ้ยสมจริงมาก
Duro wasza roboc. I madre broniezy ta jen.
ปึ๊บมีอะไร ปึ๊บไม่มีอะไร อันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ไม่มีอะไร อย่างละหนึ่งนะ โอเคถูกต้อง
At Maduro.
ปึ๊บ มาดูหน้าคุณพี่หน่อยนะ รูปตรง ผิด <laughs> รูปตรงชื่อซิมอน ชื่อตรง ชื่อตรงนะจ๊ะ โอเคตรงมาทำงานทีนะ น้ำหนักลด 2,300 สูงสุดเมื่อกี้ก็ลืมดูได้ เอา2,300 โอเค ส่วน ได้ฉีกโนวิดหรือยังจ๊ะ โปลิโอ มันใช่เหรอวะ ได้เลยเหรอ ป้องกันโนวิดแต่ใส่โปลิโอมาเนี่ยนะไม่น่าใช่นะ เมษาพฤษภา
Шапота Амана. Или олишта с собой?
เอายังไงดีเนาะตัดสินใจยากจัง หรือว่าการทดสอบหน้านี้ ไม่เข้า น่าฉีดโปลิโอมา ฉีดวัคซีนสำหรับโปลิโอ
Оная не тапот.
เราต้องไปฉีดโนวิดมาเขาให้ใช้โนวิดอ่ะ โปลิโอมามันได้เหรอ มาเลยครับมาเลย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 ถอยมาเลยถอยมาเลย
Атайцы.
สุดยอด เป็นนายพลยังเนี่ย จะได้ไม่ต้องทำงานนี้ เนี่ยบอกแล้วอย่าเร่ง แหม ไปเอกสารยังวะ
Пропшаю от документы.
มีกระเป๋าเดินทางสินะ กระเป๋าเดินทาง2อะไรอีก2วะ โอเค
Wać was i Arosko wariszu.
ชื่อตรง โอ้ยเดี๋ยว ใช้สายตาตัวเองมั่ง 016V-32S7 ใช้ได้ถึงวันที่ ใบอนุญาตเข้าเมืองใช้ได้ถึง เอ้ย6 มกรา ไม่ได้สินี่มันพฤษภาแล้ว โนวิก78เฮ้ โอเคโนวิก78 1,300ชื่อรถวาลิล่า วาลิล่า วาลิล่า โอเคน้ำหนักสูงสุด อ๋อปีนี้อ๋อโทษทีเพื่อนมองปีผิด <laughs> โอเค นาย ไปได้
Ksaja, a czysto?
ชีวิตมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างแหละ เดี๋ยวปิดประตูให้ ปิดกระโปรงก็ได้ บ๊ายบาย
Это madre latный шаядитель от Мадуро ваше Верабойски.
ทำกิจได้แล้วเฮ้ยไม่ได้ฉันยังรักงานนี้อยู่ อีกคนนึงอยู่ในรถหรือเปล่าวะ เออเนาะน่าจะเอาพวกนี้ไปขายด้วย ลืม ต่อไปก็ ส่งผู้ร้าย 1 2โอเคอยู่ด้วยกันเลย รอบนี้เราต้องไปส่ง ผู้ร้ายก่อน เราจะไปทางไหนดีเนาะ ต้องไปทางนี้ พี่จะไปทางล่างสุด เราจะพานายไปคุกอาคาทัส ไอ โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว ระยะประชิดขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ได้ยินเสียง โอ้โห สงบกันมาก มีกูเดือดร้อนอยู่คนเดียว จึ๊บ ต่อไปไปส่งหลักฐานกัน ของกลางของกลาง โอเคไปรอบนอกก็ได้ เพื่อความชัวร์ นี่ฉันเปิดไฟหน้าแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยผู้พัฒนา ทำให้ไฟมันสว่างกว่านี้ไม่ได้เหรอโอ้ตายแล้วตายไม่สงบด้วย ไม่นะ โอ้ ขอโทษ ฉันมัวแต่จะเปิดไฟอ่ะ ฉันเปิดแล้วนี่ฉันมัวแต่จะเร่งไฟ ไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไร ฉันบอกแล้วไหม กฎหมายเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าให้คาดเบลต์อ่ะ ขอโทษ เฮ้ยโอ้อีกแล้ว ใครเอาสีมาป้ายเนี่ย นี่ฐานตำรวจหรือเปล่า ทำไมดูแปลกๆตากันดียัง โอ้ย วันนี้ขับรถได้
Atajcie, warisz.
เชียร์มากๆ
Opasna robota. Was pochwytili adrowni kontrabandu.
ไปต่อไปกลับบ้านไปนอน เฮ้ย นี่นายเดินมีชีวิตหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลับมาแล้ว
Ada Amana.
ฉันชนคนตายอ่ะ
At Maduro.
ปลอบใจฉันหน่อยสิEP นี้ พอ เดี๋ยวจะจิตตกกันอีก อะไรอ่ะ เหมือนจะไม่จบง่ายๆแฮะ เสียงกรีดร้องจาก ไม่ให้เวลาอ่านกันเลยเหรอ โอ้ โรงเตรียมที่ถูกทิ้ง วิ่งไปได้ไหม โอแค่นี้เองนี่น่ะ เฮ้ย ค้นหาเข้าอาคารทางเข้าอาคารเหรอ โอเค EP นี้แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะลากยาวเกินไป เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย